สวัสดีครับก็วันนี้เรามาที่โรงแรมภูฟ้าใส ก็วันนี้เราจะมาพักสามคืนเลย ก็ตรงนี้มีระเบียงด้วย ดูทางนี้
รับรับของจับเตรียมของขึ้นก่อน
ตรงนี้ติดผ้าม่าน อืม โรงแรมภูฟ้าใส ดูห้องน้ำดิ โอ
วิววิววิว
้ อุ้ยอุ้ย
ว้าว
ตรงนี้มีทีวี แล้วก็ นี่
เห็นช่องเจ็ดนี้นี่
เตียง
มีไอ้นี่ไงอะไรเดี๋ยวก่อน
มี
ถกไม่เถียง
นี่ แล้วก็ที่เก็บ
ถกไม่เถียง
ที่เก็บ แล้วมันมีก๊อกน้ำด้วย
ถกไม่เถียงจบก็ถึงจะมีนี่
ดิ
สามห้าสามห้า
เอ้ย
เขียนอะไรเดี๋ยวก็พังเลย
มัน
ค่อยๆมือก็หน่อย
มันปิดเอง
สามห้า
สามห้า เสียงมันแน่นเหมือนเสียงทีวีบ้านเราอะ มันไม่คุ้นอะ ที่นี่เราลองรีวิวเองดิ อุ้ยมันมีกล้องอะ วันนี้เรา จะมานี่ มาข้าง วิเสียงอะไร เรามาข้างบน
กำลังหาเดินทาง ไป ไปทางนี้ได้ใช่ไหม นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก
อ๋อ โอ้ อ่ะตรงนี้เราจะมาทางนี้กัน อย่าถ่ายอะไรนะหนูถ่ายอยู่ อุ้ย บันไดสูง วู้ สวยอ่ะ
หนูจะถ่ายอะไร
เฮ้ย มีเครื่องเล่นด้วย เราลองเล่นไอ้นี่ หมาหมุน เฮ้ยมันมีชิงช้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ถ่าย เสียงอะไร
พอยัง กดปุ่มไหนอ่ะ ปุ่มแดงเหรอ
อะไรนะ
กดปุ่มแดงเหรอ
จะจะปิดแล้วเหรออ่ะ ไป แม่เขียนให้หน่อยดิ เขียนแรงๆเลย โอ้ย มัน เดี๋ยว โอ้โห อ้าว เฮ้ยสนุก เฮ้ย วันนี้เนี่ย โอ้เขาให้ขึ้นแล้วสไลด์ลงมา สไลเดอร์ โอ้ผ่าน ไม่ลื่น เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวต่อ อี พี สองกับตรงนี้นะไอ้เมื่อกี้คือภาพปริศนาไม่ใช่นะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผีเลยนะ